สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กับดิฉัน ราตรีไพศาลสุขสมปองค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ข้าราชการ พนักงาน ร่วมพิธีบวงสรวง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อให้การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2565 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ เมื่อเช้าวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งตรงกับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2565 ซึ่งเป็นวันแรก นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ประกอบด้วย นายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสุรโชติโชคชัย ประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี นายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ผู้อำนวยการกอง หัวหน้าฝ่ายพนักงานเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันแต่งชุดไทยในสมัยต่างๆ อย่างสวยงาม ร่วมพิธีบวงสรวงสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อให้การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2565 เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2565 โดยได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติในรูปแบบใหม่หรือ New Normal และไม่มีการจัดงานยิ่งใหญ่อย่างทุกปีที่ผ่านมา เป็นการลดการแพร่ระบาดของโรค โดยกำหนดการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2565 ด้วยการจัดรูปแบบการประดับไฟแสงสีที่เน้นการเทิดพระเกียรติ และมีการรณรงค์แต่งไทยของชาวลพบุรีระหว่างวันที่ 17 มกราคม ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 พิธีบวงสรวงสมเด็จพระนารายณ์มหาราช รำบวงสรวงเทิดพระเกียรติ ที่ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 ทั้งนี้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมา ต้องดำเนินการตามมาตรการที่สบคกำหนด โดยต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็ม และผู้รับผิดชอบพื้นที่จะต้องคัดกรองอย่างเคร่งครัด สำหรับจุดที่มีการประดับตกแต่งแสงสีที่กำหนดให้นักท่องเที่ยวได้แต่งชุดไทยมาบันทึกภาพนั้น จะเป็นโบราณสถานในเขตเมืองลพบุรี ซึ่งได้กำหนดไว้ เช่น พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เทวสถานปรางแขก บ้านหลวงรับราชทูต วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ขณะที่ในช่วงนี้ในทุกภาคส่วนก็ได้มีการรณรงค์ด้วยการแต่งชุดไทย ที่ทั้งผู้ที่เดินทางมาติดต่อราชการ และทางเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงสถานศึกษาต่างๆ ซึ่งจังหวัดลพบุรีเป็นจังหวัดเดียว ที่มีการแต่งชุดไทยกันทั้งจังหวัดค่ะ โดยที่พระบรมราชานุสาวรีย์จังหวัดลพบุรี ได้มอบหมายให้เทศบาลเมืองลพบุรีเข้าดำเนินการตกแต่งโดยรอบพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อรองรับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2565 โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ลงพื้นที่ควบคุมการประดับระบบไฟแสงสีของเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลพบุรี และการประดับสวนดอกไม้ของเจ้าหน้าที่งานสวนเทศบาลเมืองลพบุรี ด้วยตนเองในทุกขั้นตอน เพื่อประดับมุมไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อให้เกิดความสวยงามตามพื้นที่ลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยมีการตกแต่งด้วยสวนไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด และมีการประดับไฟหยดน้ำหลากหลายสีสัน ซึ่งนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีการออกแบบและวางแนวคิดด้วยตนเองในทุกขั้นตอน เพื่อสร้างความสวยงามและความประทับใจแก่ประชาชนที่มาเยือน ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยมีประชาชนให้ความสนใจ เดินทางไปถ่ายรูป และชมความสวยงามของระบบไฟฟ้าแสงสี และสวนดอกไม้เป็นจำนวนมากค่ะ โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดให้มีการส่งมอบใบงาน เอกสารประกอบการเรียน และทำแบบสำรวจความยินยอม ให้นักเรียนฉีดวัคซีนสำหรับเด็กที่มีอายุ 5-11 ปี โอกาสนี้ทางคณะผู้บริหารและครูได้ร่วมกันแต่งชุดไทยในสมัยต่างๆ อย่างสวยงาม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2565 ค่ะ เมื่อเช้าวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นางมรกตจันทรรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันแต่งชุดไทยในสมัยต่างๆ อย่างสวยงาม เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2565 ร่วมกันจัดส่งมอบใบงานชุดที่ 7 เอกสารประกอบการเรียนให้กับผู้ปกครองนักเรียน หลังจากโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดการเรียนแบบ on hand จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยทางโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการแจกใบงานภายใต้มาตรการป้องกันด้านสาธารณสุข ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 อย่างเคร่งครัด มีการตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย การสวมหน้ากากอนามัย จุดบริการแอลกอฮอล์ล้างมือ การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล รวมทั้งมาตรการป้องกันโควิด-19 ของคณะครูด้วยการทำฉากกั้น ป้องกันสารคัดหลั่งจากการพูดคุยกันระหว่างคณะครูและผู้ปกครอง โดยนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ผู้ปกครอง ด้วยเหตุที่โรงเรียนต้องมีการเปิดเรียนแบบ on hand โดยคณะครูประจำชั้นได้จัดชุดแบบเรียนออกเป็นชุดๆ เพื่อให้ง่ายต่อการแจกจ่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียน นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวกับผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าว่า หลังจากที่คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีการออกประกาศเรื่องการกำหนดรูปแบบการเรียนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในภาคเรียนที่ 2/2564 โดยกำหนดรูปแบบการเรียนแบบ on hand คือการเรียนแบบการนำเอกสารแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปดำเนินการทำที่บ้าน และกำหนดส่งงานให้กับโรงเรียน ผสมผสานกับการเรียนแบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 และเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จึงจัดเปิดการเรียนในภาคเรียนที่ 2/2564 แบบ on hand ไปก่อน โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้สนองนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี โดยการเปิดการเรียนแบบ on hand และกำหนดวันให้ผู้ปกครองนักเรียนมารับใบงาน เอกสารการเรียนเพื่อนำไปทำที่บ้าน แล้วนำกลับมาส่งให้กับโรงเรียน โดยจะควบคู่กับการสอนแบบออนไลน์ และจะมีการส่งคณะครูลงตรวจเยี่ยมนักเรียนตามบ้าน เพื่อติดตามการเรียนของนักเรียน เพื่อให้การเรียนของนักเรียนไม่หยุดนิ่ง โดยนางมรกตจันทรรัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้คอยอำนวยความสะดวก พร้อมพูดคุยกับผู้ปกครองที่มารับใบงานในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด พร้อมกันนี้ทางโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการสำรวจนักเรียนที่มีอายุ 5-11 ปี ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 โดยภาครัฐได้กำหนดว่าต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองนักเรียนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ